อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง พอสิลงมาถ่ายคลิปบรรยากาศงามๆ แต่เช้านี่ก็บ่ได้มาพี่น้อง ไปหาหมอว่าสิถ่ายก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ไปสองเทื่อไปแล้วมื้อนี้ยังบ่ได้ถ่ายเลย บ่มีจังหวะเลยพี่น้อง ไปหาหมอวิทยาศาสตร์ก็มาแล้ว หมอไสยศาสตร์ก็มาแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งหมอให้อ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่ไทย <coughs> ก็ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง เพราะว่าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปหาเงินหาคำก็พอได้แต่ปัวตัวเองพี่น้อง ก็เลยว่าเป็นนำหยังนำหยัง ก็เลยไปหมอให้เบิ่ง ก็มีพี่น้อง ก็บอกเขาไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันดีพี่น้องจ๋า Happy Birthday to you ตัวเองพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดเราเองนะพี่น้อง วันนี้เป็นวันเกิดของเราเอง สาธุพี่น้อง ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ขออธิษฐานวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง อวยพรให้ตัวเอง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เป็นที่ฮักใคร่ของทุกๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ให้ครอบครัวของผู้ข้ามีแต่ความสุขความเจริญ วันเกิดกะให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำๆ รวยๆ พี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ครบรอบ ปลายมันเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ตุลาคมพี่น้อง ก็จะเป็นวันเกิดของเรานะคะพี่น้องค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า FC ทุกท่านที่อยู่ร่วมกันมา สำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ของเฮาก็มา 5 ปีกว่าๆ แล้วพี่น้อง 5 ปีกว่าแล้วสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์มานี่ เฮาก็ลงมาย้ายงัว โอ้ ไผว่าเปิดเพลง สุขสันต์วันเกิดตัวเองพี่น้อง วันเกิดก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย มีแต่ขึ้นชื่อว่าวันเกิดละล่าเนาะ ก็สิบ่ได้จัดบ่ได้แจงอีหยังดอกพี่น้อง เค้กเคิกก็บ่มีดอก เก็บเงิน บ่มีเงินปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย สิจัดงานวันเกิดนะ คันลูกก็ซื้อเค้กมาเป่าให้ คันแม่ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง จะบ่ได้จัดงานวันเกิดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราไม่มีเงินจ้าพี่น้อง ถ้ามีผู้ใจดีจัดให้ก็จัดพี่น้อง ถ้าบ่มีอันผู้ใหญ่ใจดีจัดให้ก็ไม่ได้จัดจ้า ก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ พี่น้องค่ะ ของขวัญวันเกิดวันเกิดก็ไม่มีอะไรดอกจ้า อยู่เฉยๆ เพียงแต่คิดฮอดวันปก เพียงแต่เป็นวันพิเศษวันหนึ่ง แต่บ่มีแนวพิเศษพี่น้อง วันสำคัญแต่ก็สำคัญอยู่ทุกมื้ออยู่พี่น้อง แต่ก็มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นแบบปกติของทุกมื้อเนาะ อันนี้เฮาก็จะลงมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ โอ้ย คิดสอดไปเลยพี่น้อง ลูกก็นอนเฮิงๆ แน่เด้อ ว่าติ ยิ่งแม่ก็เตรียมเข้าสู่โหมดเอาหลานอีกคือเก่า เพราะว่าจักหน่อยก็เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเฮาก็สิได้เกี่ยวเองแน่พี่น้อง คิดง้อเด้ คิดง้อพี่น้อง เกี่ยวเองก็สิได้จักเท่าใดบุ คันแม่นว่าเต็งบ่ยากลูกลงมาเกี่ยวแต่เช้าแต่เช้าฮอดยามนั้นจั่งขึ้นน่ะก็สิโอเคอยู่เด้เนาะ ยากลูกอีก ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้วันเกิดเรานะคะพี่น้องค่ะ เว้าหยอกผัว ผัวก็บ่มีหยังมาอันพิเศษให้เมียบ่บ่ <laughs> เป็นไดสู สูกินข้าวหรือสูกินหญ้า เอ้า ตาเขียวก็ลงมา อะไรวะ ย้ายงัวก่อนเด้อพี่น้อง เฮาจะมาลมกันต่อ อะโกย เป็นจั่งใด เด้ พีขึ้นมาแล้วเด้ อ่อนล่อนขึ้นมาแล้ว ลูกมันพี่น้อง มันบ่ได้กินนม นี่แน่พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ยายเลียบกล้วยหลาน เปิดเพลง พังไส้พี่น้องเอ้ย บ่ขอหยังหลายพี่น้อง ขอแต่อยู่ดีมีแฮงเนาะ บ่เจ็บบ่จน บ่เจ็บบ่ไข้ ก็พอพี่น้อง ถือว่าโอเคแล้ว ไปหาหมอมากะพี่น้อง มื้อเช้านี้กะยังอันนั้นอยู่ หมอแทงเลือดไปกวดเนาะ หมอแทงเลือดไปกวด เป็นหยัง เพิ่นก็สิจัดยาบำหลอกบำรุงยาอีหยังหั้นแหละมาให้เนาะ ຫຍ້າພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິມີແຕ່ຫຍ້າ ມັນບໍ່ມີເຂົ້າ. ຈັກຊິເຮັດແນວໃດແຫຼະ ປີໜ້າກໍຊິບໍ່ໄດ້ຫວ່ານຫົວມັນພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ກະຊິປະໃຫ້ເຂົາດຳເອົາ. ເຫຼືອງໝົດແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຫຼືອງຫຼາຍໝົດແລ້ວ. ຈັກໜ່ອຍກໍໄດ້ກ່ຽວດອກພີ່ນ້ອງ. ຄັນກ່ຽວນະ ເຮົານະ ເຮົາກ່ຽວຄົນດຽວນະ ເຮົາອ່ານຕ່ຳອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ຫ້າຫົກໄຮ່ ຄັນແມ່ນບໍ່ຍາກລູກນະ ເຊົ້າສາມແລງສາມ ຫຼືເຊົ້າສີ່ແລງສາມນະ ເຮົາໄດ້ຢູ່ແລ້ວ. ກ່ຽວຄັນແມ່ນວ່າອັນ ຄັນພາຍນະ ເບິດຢ່າງນະ ກະສອງມື້ເຮົາກະຫວິດ ເຮົາຄາດວ່າພີ່ນ້ອງ ເຮົາກ່ຽວຄົນດຽວນະ ທໍ່ແຕ່ວ່າບັນຫາຄືເຮົາຊິຍາກລູກນີ້ແຫຼະ. ກ່ຽວເຂົ້າກໍຄືຊິບໍ່ຍາກປານໃດດອກ ບໍ່ຍາກສ່ຳດຳພີ່ນ້ອງ ລົງມາເຮົາກໍກ່ຽວໂລດ ດຳຍັງວ່າເພື່ອຫຼົກກ້າ ເພື່ອອີ່ຫຍັງເນາະ ເພື່ອຄາດເພື່ອໄຖ. ກະຍັງບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຍັງຄືກັນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າມີແຜນຊິເຮັດຫຍັງດອກ ກໍລົງມາຍ້າຍງົວປົກກະຕິ ແລ້ວກໍຊົມເຂົ້າຊົມນ້ຳ ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມ ກໍຢ່າພາເປີດພາເບື່ອກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພີ່ນ້ອງ ຖ້ານ້ຳໄຫຼມັນກໍຈະມີຫອຍແບບຊີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນຕາຈ່ອຍກໍຈະເອົາລົດເມືອສົ່ງເຂົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ ພรุ่ງນີ້ເປັນວັນຕາຈ່ອຍຈະກັບເອົາລົດໄປສົ່ງເຂົາແລ້ວ ໄປສົ່ງໃຫ້ປູ່ໃຫ້ຍ່າຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ສົ່ງໄວ້ໃຫ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນ.
แต่สิให้เอาคลิปเมือถ่ายบ่ได้พี่น้อง ผัวข่อย โอ้ย อุกตัวเดียวนี่แหละ กุ้มนำผัวนี่แหละ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแดดแต่เช้า แดดมาแล้ว เบิดแล้วฝนก็ยังแต่สิทำผ่อนข้าวผ่อนน้ำ เป็นพายุมาก็สิเป็นแบบลมบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ก็สิเป็นพายุลมหลายกว่าเนาะ ยังดำแฮงอยู่บ่ คือว่าทาครีมสิออกเบิดแล้ว พัดยังดำขึ้นมาอีก คันให้เกี่ยวเองกับพี่น้อง ก็บ่เฮิงดอก เฮาก็คาดว่าหาก เฮามาสุกพร้อมกันเบิดก็บ่ไหวคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี้เฮาก็จะได้อำลาพาจากกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นไปอัพคลิปก่อน ช่องนางบ่ได้ลงหลายมื้อเลยพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์มันยังบ่สะดวกพี่น้อง ยังสิเอาไปซ่อมอยู่ อดเอาก่อนเด้อพี่น้อง อย่าพาวถิ่มพาวปาช่องนั้นไปเด้อ เพราะว่าคันสิเอาช่องนี้ไปลง เอาหน่วยนี้ลงสองช่องก็โทรศัพท์สิตายพี่น้อง ก็เลยว่าอดเอาก่อน ซ้ำๆสิไปซ่อมมาใหม่พี่น้อง ตอนนี้ยังติดขัดเนาะ ยังบ่สะดวกสบายพี่น้อง โอ้ ลมลองแล้วเด้อจ้า ลมอวยกลับแล้วพี่น้อง แต่ยามดำนาน่ะลมไปพี้ บัดเกี่ยวข้าวก็ลมกลับไปพี้